สวัสดีค่ะสวัสดี
50 ขวบ
เพิ่งผ่านวันเกิดน้องนาวามา
ค่ะ ค่ะ
13 ขวบเป็นยังไงบ้างครับแบบมีการถ่าย
13ขวบ
แบบ
คะ
13 ขวบตอนนี้ก็ยังสนุกอยู่ค่ะ
สนุกยังไงคะ
สนุกเพราะว่าต้องเรียนค่ะ
ใช่ใช่ไหมลูก
นาวา
พออายุ
ประทับใจไหมครับคุณแม่คอมเมนต์อวยพรแบบจะน่ารักเลย
ประทับใจค่ะ
ประทับใจค่ะ
คุณแม่บอกว่าเข้าสู่วัยรุ่นและวัยวาวุ่นมีนัยยะอะไรไหมคะคำว่าวัยวาวุ่น
ประทับใจ อ๋อ มันเริ่มแล้วไงคะ 13 ทีแล้วว่าเนาะ เออ ก็เข้าสู่วัยวาวุ่น แต่ยังไม่วาวุ่น
ยังไม่ว้าวุ่น
วาวุ่นยังคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะ
แต่ปีนี้มันพิเศษยังไงอะครับพี่อ้อมเพราะเห็นว่าน้องนาวาแบบ
ไม่จริง ๆแล้วว่าคือเพื่อนๆของพี่เองก็ชอบประจานพี่กันอยู่แล้วว่าเออเราอายุเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆในวงการบันเทิงอะค่ะนึกในใจว่าเอ๊ะปีนี้เรา50แล้วถ้าเกิดว่าเราให้เพื่อนแบบพูดถึงเราหรือจัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ฉัน เปิดตัวเองไปเลยดีกว่า ก็เลยคิดว่าเออเราถ่ายแบบ คอนเทนต์ของเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแต่พอตอนคิดเนี่ยก็จะเป็นวันเกิดนาวาก่อน ก็เลยถ่ายตอนของนาวาก่อนในเดือนพฤษภาใช่เขาเกิด
ทำเป็นคอนเทนต์
21 พฤษภาใช่ไหมคะก็เลยลงของน้องก่อนแล้วของเราก็ถ่ายวันเดียวกันนะคะแล้วก็ 17 มิถุนาก็เลยลงต่อ ลงตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ให้รู้ไปเลยค่ะ 50
เขาฉายแววเหมือนเราเหมือนกันนะครับโตความสวยอะไรเงี้ยได้แม่มาหมดเลย
แม่สวยกว่า
นาวาว่าแม่สวยกว่าไหม
นาวาเห็นด้วยไหมลูก
จริงค่ะ
อุ้ยจริงเหรอลูก อยู่เป็นเนาะ
นาวาคิดว่าเป็นแม่หรือพี่สาวตอนเนี้ย
คิดนาน
มองแรงมองแรงมองแรง
ดูมองแรง
พี่อ้อมคะความรู้สึกที่แตะเลข5
อืม
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ
อย่าปาดเหงื่อแม่
คือตอนแตะ30อ่ะก็รู้สึกว่าอุ้ยทำไมฉันแก่จังเลยตอนนั้นนะรู้สึกทีนึงแต่พอเลข5นี่คือแบบซุปเปอร์แก่เลยอ่ะแบบ oh my god เดี๋ยว มันเลยครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วเนาะมันไม่ใช่ครึ่งแล้วมัน50แล้วอ่ะ
50 เลย
แต่ว่ามันก็มีความแบบว่าความสนุกในชีวิตอีกแบบหนึ่งซึ่งเรา mature เวลาเรามองเห็นอะไรเราจะเห็นอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็โชคดีที่เรายังทำงานอยู่ตรงนี้ เราก็ได้ใช้ประสบการณ์ของเราที่ผ่านมาบวกกับ generation ใหม่ความเด็กใหม่ ๆ แล้วก็มาพอมาได้ผสมกันแล้วทำงานมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบยัง at heart ยังสนุกกับการทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องของสุขภาพยังรู้สึกว่า active ไม่ถึง50เลยใช่ไหมแม่
คือสุขภาพเราก็คืออ้อจะเป็นคนออกกำลังกายตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าพอ 50 ปุ๊บเราก็อาจจะต้องออกกำลังกายที่มันมีการ กระดูกเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ต้องกินอะไรบ้างคะแม่ตอนนี้
คือเราก็กลับมาตีเทนนิสอะไรพวกเนี้ยค่ะ แบบใช้แบบกลับมาตีเทนนิสด้วย แล้วก็มีพิลาทิสแล้วก็weight training อะไรอย่างเงี้ย
แต่เรื่องอาหารก็เห็นพี่อ้อมแบบกินแบบอาหารดี
มากขึ้น ใช่ พอลงอันนั้นไปมันก็มีfeedback ว่าเออเราแบบทานยังไงอะไรอย่างเงี้ยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมี feedback นี้เราก็เลยลองทำคลิปดูอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีอีกเรื่อยๆค่ะ
อ่ะพี่อ้อมอีกเรื่อง
ล่าสุด ล่าสุดในงานฉลองวันเกิด
ล่าสุดอีกเรื่องหนึ่งล่าสุด
ล่าสุด
มี
ไป
พยานปากเอก
moment ระหว่างอแมน
ร่วมงานวันเกิดเขา
เขาจีบกันจริงหรือเปล่าแม่
ด้า กับเกรซ
เดี๋ยวสิ
คุณเกรซวรินทร์คุณอเมด้า
เมื่อวานน่ะเหรอ
ใช่ที่พี่ไปร่วมของที่มีพี่เอสุภาชัยด้วยมีพี่
ที่ล่าสุดเนี่ย
ปาร์ตี้วัน
เมื่อ
เชอรี่
เกิด
วานเนี้ยเหรอ
ใช่
คือ ไม่มีอะไรคือคุณดิว
แม่อย่าลุกลาก
เออ
มันดูเลิกลาก
จริงเหรอ
แต่เขานั่งคู่กันนะครับพี่
เขานั่ง
หลายๆคนแซวว่าเป็น feel แฟนอะไรอย่างเงี้ย่เราในฐานะที่อยู่ตรงนั้น
ใช มันมีความหวานซ่อนอยู่
อ๋ออยู่ตรงนั้นใช่ไหม
อยู่ในเหตุการณ์
ก็เขาก็น่ารักดีเนาะ ทางเราก็ยุมาตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วเราก็เลี้ยงด้วยกันเพราะว่าเกิดวันเดียวกับแมนด้าค่ะ
ค่ะ อ๋อมีน่าสวย
17 มิถุนาแมนด้า32อีเซน50 ก็เลี้ยงกันตั้งแต่ปีที่แล้วคืออายุ18ก็คือมีแมนด้าได้เลย
เออ ค่ะ
ก็มีอแมนด้าได้เลยก็
คือจริงๆเขามีจีบกันบ้างไหมในงานมีแบบให้เห็นแบบหลุดหลุดหลุดบ้างไหม
สัมผัสมวลอะไรได้บ้าง
พี่เกดก็ไม่รู้สิ
อ๋อ
พี่เอมีแซวไหมครับพี่เอสุภาชัยมีแซวไหม
พี่เอไม่มีแต่ว่ามีพวกเราแซวกันนิดๆหน่อยๆเชียร์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
แสดงว่าพี่อ้อมเชียร์ใช่ไหมครับถ้าเกิดเขาจะจีบกัน
อ่า
เพราะวันเกิดก็เลี้ยงด้วยกันตั้งแต่ปีที่แล้วพี่เกดก็อยู่
แต่ทำไมเอ๊ะมันทำไมได้นั่งคู่กันมัน
จริงๆเรา
เอออะไรเออ
ลงล็อกกันจริง
โต๊ะมันเป็นอย่างนั้น
ๆอ๋อ
แล้วพอดีพี่มาก่อนแล้วเขาก็ตามๆกันมา
พี่อ้อมมองว่าคู่นี้เป็นไปได้ไหม ที่จะเป็นแฟนกัน
ต้องรอดูนะ
ต้องลองดู
ต้องรอดู
นาวาอยู่ไหมเมื่อวาน
เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้อยู่
นาวาอยู่ไหมนาวา
อ๋อโอเค
เมื่อวานหลับ
อยู่
โอเค
พี่เอถามนาวาหน่อย
อะไรเอามาไม่อาการตอนที่พี่แซวเราเป็นยังไงพี่เขา
อ่ะ นาวาไม่รู้นาวารู้คู่อื่น
ไม่หมายถึงตัวพี่อ้อมเองอะแซวเขาแล้วเขาเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆแซวอะไรอย่างเงี้ย
พี่อ้อมตอนพี่อ้อมแซวเขาอ่ะ
พี่ก็ แมนด้าก็ประมาณหนึ่งพี่เกดก็มี
มีลุ้นเหรอ
ฮะ
เขาเขินเหรอ
มีลุ้น
พี่เกดก็จะแบบว่าใจพี่เกดอะเนาะ
โอ้
เขาเขินใช่ไหมคะตอนอยู่ด้วยกัน
ปกติพอเราพี่เกสเขินในใจเห็นชัดเลยนะว่าเขินอ่ะ
ถึงแม้เขาจะดำแต่เห็นชัดนะ
อันนี้พี่อ้อมปล่อยครับ
เราอยากเป็นแม่สื่อให้เลยไหมคะ
ถึงแม้ว่าเขาจะมีสีผิวที่แบบแหมเรียกดำก็แรงแรงไปนะเขาจะมีสีผิวเข้มนิดนึงที่ลูกบีบไม่ได้บูลลี่ลูกไม่ได้บูลลี่แต่ว่าก็จะมีความเรื่องของความแดง บนใบหน้านิดนึงเวลาพวกเราแซวพี่เกดอะ
แต่ตอนนี้
พี่อ้อมอยากเป็นแม่สื่อให้ไหม
ฮะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเป็นแม่สื่อให้เลยไหม
ให้เขาไปสื่อกันเองดีกว่า
เราเป็นแม่ยก
เดี๋ยวเราแค่แบบว่าเวลาเรานัดทานข้าวกันเราก็จะแบบชวนเขา แมตช์ต่อไป
แต่พี่อ้อมเป็นแม่ยกแล้วก็พร้อมเชียร์ใช่ไหมครับ
ได้นะน่ารักทั้งคู่ เอ็นดูทั้งคู่โอเคค่ะ
แม่เคมีมันได้ใช่ไหม
ได้อยู่ โอเค
<laughs> ได้พี่อ้อมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้เหรอมันเป็นประเด็นเลยเหรอ
เลิศแม่ถ่ายรูปก่อนแม่ถ่ายรูป